ไปกับ คูดีเดย์ ครูเจแนนหยิบเรื่องราวดีๆ ตลอดทั้งวันมาพูดคุยกันแบบ feel good สร้าง mood ให้คุณได้อมยิ้ม พร้อมเปิด topic ใจฟู ชวนชาวคูเมาท์มอยกันแบบสนุกสนุกๆมาชาร์จพลังใจไปด้วยกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์6โมงเย็นถึง1ทุ่มที่คูฟอเรนไฮ
อิง Eat All Around ปี 15 Bangkok Gastropolis Downtown Star by หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ โดยน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้าย อร่อย คำไหนคำนั้น
ยังอร่อยกับเมนูอาหารจานเดียวของกินเล่นและกับข้าวรสชาติดีที่ร้านเฟี้ยวกันต่อนะครับ ร้านนี้อยู่ในโครงการ The Racket Club ในส่วนของโซนใหม่เรียกว่า RQ Bite 49 ในซอยสุขุมวิท 49/9 โดยทางเข้าโครงการฝั่งด้านซอยสุขุมวิท 49 อยู่เลยโรงพยาบาลสมิติเวชมาเล็กน้อย หรือจะเข้าจากซอยสุขุมวิท 49/11 ได้อีกทาง มาร้านเฟี้ยวแล้วถ้าไม่ได้สั่งบรรดาข้าวราดหน้ากะเพราต่างๆ เหมือนมาไม่ถึงร้านนะจ๊ะมีให้เลือกหลายเมนู คนชอบกินเนื้อห้ามพลาดข้าวกะเพราเนื้อสับไข่ดาวใช้เนื้อเสือร้องไห้บดของฮาวีออสเตรเลียคั่วมาหอมๆทั้งเนื้อและกะเพราไม่แห้งจนเกินไป กินกับไข่เป็ดดาวไข่แดงเยิ้มๆหอมมันราดน้ำปลาพริกนิดหน่อยอร่อยเหาะผมมาที่ร้านเฟี้ยว2ครั้งแล้วเลยได้ชิมเมนูกะเพราหลายอย่างใครชอบความหอมของกะเพรารสชาติเข้มๆให้สั่งข้าวกะเพราป่าเมืองกาญใช้เนื้อสับหรือหมูสับผัดกับเครื่องแกงป่าสูตรพื้นบ้านมาจากตลาดสดที่เมืองกาญเป็นกะเพราที่แตกต่างมีเอกลักษณ์ชัดเจนต่อด้วยข้าวกะเพราหมูกรอบหมูกรอบทำเองเนื้อเยอะไม่มันมากและทีเด็ดข้าวกะเพราเนื้อน่องลายนุ่มเด้งมีเมนูอีกหลายอย่างเช่นกะเพรากุ้งสับไก่ชิ้นไก่สับหมูสับเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเลือกได้ตามใจชอบมาร้านนี้ควรยกโขยงกันมาหลายๆคนเพราะมีของอร่อยอีกเพียบขอบอกว่าถูกใจก๋วยเตี๋ยวเฟี้ยวหมูมากผมเลือกบะหมี่แห้งต้มยำปรุงรสจัดๆเครื่องแน่นๆทั้งตับลูกชิ้นปลาฮื้อก๊วยลูกชิ้นกุ้งหนังปลาทอดกรอบและทีเด็ดคือหมูสับแผ่นโตๆนุ่มเด้งแถมซุปกระดูกหมูมาให้ซดคู่กันอีกชามเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มยำปรุงเข้มข้นน้ำขลุกขลิกชามนี้ขอใส่หมูสับแผ่นยักษ์อย่างเดียวเต็มชามมีเส้นอื่นๆให้เลือกครบถ้วนเช่นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่วุ้นเส้นกลับมาต่อกันที่อาหารจานข้าวมีข้าวแมวขโมยข้าวผัดกับเนื้อปลาทูและซอสสูตรพิเศษของร้านส่วนที่เหลืออีกครึ่งตัวทอดโปะมาด้านบนข้าวเวลากินให้คลุกกับหอมแดงซอยกระเทียมพริกขี้หนูบีบมะนาวราดน้ำปลาพริกแกล้มด้วยผักชีร้านนี้ยังมีดีที่กับข้าวต่างๆด้วยห้ามพลาดกุ้งแชบ๊วยมันกุ้งทอดกระเทียมใส่มันกุ้งในน้ำมันเอามาคลุกข้าวเด็ดสุดๆถ้าชอบเผ็ดต้องสั่งแกงคั่วใต้หมูคั่วตับหอมเครื่องแกงใต้เข้มข้นแต่ลดทอนความเผ็ดลงเพื่อชาวสุขุมวิทแกล้มด้วยปลาสลิดทอดไข่ต้มยางมะตูมแจ่วปลาร้าพริกสดปลาสลิดทอดมาฟูๆมีรสเค็มเหมือนกินตอนเด็กแน่นอนว่าผมชอบแจ่วปลาร้ามากส่วนของไม่เผ็ดก็มีปลากระพงทอดราดซีอิ๊วปลากระพงชิ้นยาวใหญ่ราดน้ำซีอิ๊วสไตล์จีนกับญี่ปุ่นใส่เหล้าจีนโชยุและมิรินและมียำกุนเชียงสูตรนี้ยำใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนี่เป็นแค่ส่วนเดียวของเมนูร้านเฟี้ยวเท่านั้น10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าชิมเองร้านเฟี้ยวเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มโทร 0639562778 หรือจะสั่งกลับไปอร่อยกันที่บ้านก็ได้นะจ๊ะ
อิง Eat All Around ปี 15 Bangkok Gastropolis Downtown Star by หม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์ โดยเผ็ดเต็มขวดซี้ดเต็มคำ น้ำจิ้มสุกี้ สูตรพริกกะเหรี่ยง ตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว
หลังไมค์ Uncensored
ผู้ฟังครับหลังไมค์ Uncensored ครับเปิดสัปดาห์นี้มาต้อนรับน้องเติร์ดครับผมเติร์ดลภัสนะครับอดีตสมาชิกของกามิกาเซ่หนุ่มหล่อคนนี้จะมาพูดคุยกันกับครูเจแนนของเราครับเรื่องราวไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์แล้วก็ตอบแชทในโซเชียลนะครับแต่ว่าน้องเติร์ดเนี่ยชอบคุยกับ Chat GPT ฮะจะเป็นเพราะอะไรนั้นนะครับทำให้หนุ่มคนนี้ติด Chat GPT มากๆรอฟังคำตอบเลยครับความลับของเติร์ดครับตอนเข้ามาเป็นศิลปินกามิกาเซ่นะครับก่อนเดบิวต์เนี่ยทีมงานถามว่าอะไรคือสิ่งที่อยากได้มากที่สุดจากการเป็นศิลปินฟังคำตอบของเด็กอายุ 12 ปีในตอนนั้นนะครับว่าเขาจะตอบว่าอะไรรวมไปถึงบทบาทใหม่สุดท้าทายกับการมาเปิดค่ายเพลงของตัวเองที่ต้องบริหารจัดการเองทุกขั้นตอนครับงานนี้ความยากง่ายกดดันความเครียดจะขนาดไหนวันพุธนี้ 11 มิถุนายน 1 ทุ่มตรง YouTube Channel ของ Cool on Cloud กับเติร์ดลภัสหลังไมค์ Uncensored ฟังผ่านพอดแคสต์ได้ด้วยนะครับสตรีมมิ่งของ Apple Podcast และ Spotify ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
หลังไมค์ Uncensored
เธอชอบพูดว่าเธอนั้นโชคดี ที่ชีวิตได้พบเจอกับฉัน แต่รู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันโชคดีกว่า ที่ได้รับความรักจากเธอ เธอชอบพูดว่าเธอไม่เข้าใจ ว่าฉัน